บ่ทันได้ปวมดอกเนาะน่าสิรวยเนาะ แต่ว่าพ่อได้เก็บไปแกงนี่พี่น้องเฮ็ดกับบ่ทันหลาย
แม่น ยังออกบ่ทันหลาย
พอให้กับหมกจ้ะพี่น้อง สามจุ่มจ้ะ ละหกสองจุ่มจ้ะ
โอ้ยงามเนาะบาดนี้
งามแห้งบ่ได้
เดี๋ยวเนี่ยเอา
อุ้ย แข็งแข็งเลยนี่
เป็นเงาเนาะ
แข็งแข็งเลยนี่ เออตัวนี้
โอ้ยงามเลย
โอ้ยดอกนี่ เฮ็ดองค์ฟ้านจ้ะ กำลังเลยเนาะ
แม่น
เอาอยู่บ่ดอกหน่อย ไปซะ
เอาไปเนาะ
เก็บมืออื่น โอ้ยแกง
โอ้งามเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่28 พฤษภาคม 67จ้ะพี่น้อง วันนี้ก็เขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ เขาป่าหน้าจุรวยจ้ะพี่น้องอำเภอหน้าจุรวยจังหวัดอุบลนะจ้ะขึ้นมาทางวัดพูดพระลานสูงนี่แหละพี่น้อง ป่าแถววัดนี่แหละ โศกมานนะพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันว่าเขาสิมานบ่มันนี้เนาะ นี่หมูแหลกแหงมานเป็นเห็ดละโงกขาวจ้ะ
สามดอกเนาะ
สามดอกออกอยู่เลาะทางเลยนี่รถกายได้พี่น้องยังเห็นนี่ เอาเห็ดละโงกกับบ่ทันได้ปวมดอกเนาะน่าสิรวยเนาะ แต่ว่าพ่อได้เก็บไปแกงนี่พี่น้องเห็ดกับบ่ทันหลาย
แม่น ยังออกบ่ทันหลาย
ออกบ่ทันหลายอยู่เห็ดนะ ก็พ่อได้เก็บอยู่ โงกขาวสามดอก แดงล้างแตกจ้ะ ดอกงามๆเลย เห็ดเก็บตับเต่าจ้ะ แม่งมันจอแสดงว่ามันเสียบ <laughs> เนาะ
แม่น
เป็นไง โอ้สามดอกหนึ่งดอกหนึ่ง นี่ยังหนุ่มๆแข็งเลย
ตัวเดียว
นี่
ตัวไหน บ่เห็น
ดอกดอกยังมีอยู่ โอ้ตัวนี้มันแบบดอกนี่
มันได้ผู้หันแม่นเลยเออ
แต่แม่นี่โอ้โห นี่ หุ่มเก่าเด้อนี่เนาะ
แม่น
ออกหลายแฮะ
หาอีกหาอีก
ดอกนึงจ้ะ ป๊าด ดอกงามๆเลย
นะมันนี่ครับมานเฮ็ดนี่ ตับเต่าเลยนะ
ตัวเดิมแหลกบ่
แม่น ตัวนี้ งามเนาะ สองดอก
สอง อีดอก โอ้ย
ดอกหนึ่
เก็บหมูนี่ออกลายนี่เด้อ เมื่อวานก็มันไหนก็มาเก็บเนาะ
แม่นเมื่อก่อน
เมื่อก่อนมาเก็บเต็มวานบ่ได้เข้ามา
เดี๋ยว เอา หลายดอกนี่หลายดอกนี่
งานเฮ็ดถึงกับเตาในบ้านพี่น้องเลย กระดอกงามๆเลย
โอ้ย เอาไปผมก่อน
โอ้ย
งาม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  นี่เอา มันออกมาทางนี้เนาะ
ขา
บาด ปาดที่โท ขาคือใหญ่คัก
ขาใหญ่ๆเลยเจ้าพี่น้องดูดิ งามแฮงเฮ็ดหุ่มนี่งามเนาะดีดี
นี่เครื่องเกาะ
เฮ็ดหุ่มนี่งามดี
ดอกก็คักเลย
งอกงามแฮง ขาตันๆเลย เอาพี่น้องมาสิมา พามาเบิ่งอันหมองปลูกผักปลูกหญ้า ไกลทางมาพี่น้อง ทางผ่านสิไปเบิ่งเฮ็ดผึ้งอีตันพี่น้อง โอ้ยเกิดดีแฮง พูดน่ะ ให้บอกพี่เกิดดีแฮงม่วงสิพญขอน โอ้ย พวกนี้พี่น้องพูดน่ะแน่พริกปีได้นี่ นี่
โอ้ปลูกแบบนี้เลย
เออพูดน่ะพริกของสิ พริก3 เดือนคือพริกปีวะนี่นี่3 เดือน โอ้ยข่อยมาเหยียบละบาดนี้ บักแตงโมก็ต้นใหญ่ละ
ใช่แตงโม
นี่ดิ
นี่แตงโม นี่
ปลูกหอมแตงโม
โอ้ยเหยียบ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 นี่นั่น
เห็นอยู่
เหยียบในพักได้นั่นโอ้ยในพริกคือคัก บักทั่วก็เกิด
นี่บักทั่ว นี่บักแตงโม
<laughs> มีหัดแตงโม
นี่แตงโม
โอ้ยในอันนี้ก็เกิดคักแท้
นี่บักพริก
แม่พริกเกิดดีแฮง
เกิดดีแฮงพี่
โอ้แต่ว่าขั้วยำหลาย
ถ้ามันอันนี้
โอ้ย มันพริก3 เดือนให้มันสุกเนอะให้มันเป็น
มองนี้มันงามแฮง
โอ้ยสิได้เอาไว้มา
โอ้เหยียบโอ้
โอ้ยจังไดล่ะ
แตงโม
กล้วยก็เหยียบเป็นมุนๆ
เออเหยียบทางมัน
โอ้ยกล้วยเหยียบพี่น้องเลยสิได้กินบ่เนาะ
กินคือเก่าละ
ตั้งปีเป็นอีหยัง เป็นในบักตัวนี้ ในบักแตงโม
แตงโม
บ่มีในแนวอื่นตัวนี้
ในบักทั่วนั่นเอง นั่นเองบักทั่ว
เอาบักทั่วต้นใหญ่ก็มีเนาะ ไปเบิ่งเห็ดบานพี่น้อง ผ่านมานักเลยแวะเบิ่ง มองไฟใหม่ เห็นมันงามก็เลยเอามาปลูก
บักโม่เห็นมาจังซี่ถ้าเบิ่งที่ไร
อ๋อของอีตาหุ่มไม้เด้อนี่
โอ้ยบายมึงเคยแข็งบ่
แข็ง
โอ้ยผ่านเนาะ
ตัวนั้นคือปงขลอกกี่แหละ จะเคลียร์บ่
เคลียร์ เคลียร์อีกมึงหามึงอีก โอ้ย
โอ้ออกในห้องน้ำเนาะ
โอ้ย ในห้องน้ำพอดีบาน
ใส่ได้บ่นี่ ฮะ โอ้ยตัวนี้แหวบเนาะ โอ้ตัวนี้
เอาตัวนี้ลง
โอ้เสียดายได้มาบ่ทัน
มันตัวนั้น
โอ้ยแต่ดอกใหญ่
โอ้ยคือดอกใหญ่แท้บาน
ๆพี่น้อง
ได้อยู่บ่
เกียงได้อยู่ มันบ่ปานใด
นั่นเด็กตัวนึง
ก็ใส่ได้อยู่
เห็นบ่
นี่เด้ นั่นดิโอ้ย
โอ้ตัวนี้ดอกดำ
นี่ดิ จะเหยียบตะพืดตะพืดอยู่
เอานี่นี่นี่ เก็บเอาเก็บเอา
มันอยู่ในใบใหม่ พี่ต้นใด
โอ้โห โอ้ยบ่เห็นเลยนะ
ออกเนี่ยอันนี้เนาะ
ตัวนั้นแข็งกระแดนั่น
นี่นี่นี่
นั่นเนี่ยอยู่ข้างกัน
เห็นอยู่
เนาะกำลังนุ่มนี่นั่น
ตัวนี้นุ่มนะ
หาพวกนี้ เปิดดู
พี่โอ้ยนี่ล่ะไม่ใช่พ่ออ่านพี่
นี่ล่ะโอ้ย ว่ามันถิ่นไปมังหันนี่บ่ แบบบ่
มันแบบมันแบบคนเนี่ยเนาะพี่ มันก็แบบ
นั่นดิตูนตูนนั่น
ไหน
แม่นบ่เออนั่นล่ะ แม่นบ่
โอ้เสียดายดิ เผาเพิ่นเนาะ
แม่น
เอาบ่ทันโอ้ นี่นี่นี่
ใช่ล่ะ
ไหนบ่นี่
เอาเบิ่งเบิ่ง
โอ้ มันแบบมันแบบ
อู้หลายเนาะ
ตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้ก็อยากอ่อนอ่อนน้อยหนึ่งแต่คนได้อยู่
ได้ ใช่ล่ะมีบ่ทั้ง เพิ่นนี่อยู่ใต้ใบตองเนาะ
สาม ตัวนี้ ได้บ่โอ้ยออกในหินต่างในขดหินขลูอยู่พี่น้องเลย
อยากออกแห้งเนาะ
อ่ะอยู่ในหิน
เอาใบไม้ออกนี่
ฮะ
ใช่ล่ะมีบ่
หวานเห็ดเผิงตับเต่าเนาะมื้อนี้
แม่น
ออกในป่าไผ่เด้อพี่น้องนี่ เออตัวนี้
โอ้ยงามเลย
งามเฮีย
แขนตันเลย
สิได้เต็มตาหัวเฮ็ดผึ่งอีตันนี่เนาะ เฮ็ดผึ่งอีตันออกเนาะ
แม่นหามึงดอกจูมึง
ผึ่งอีตันอีกแล้ว หมูได้เดียวเต็มมันดีเต็มกระตาหนึ่งละ
มานคักเนาะเนาะมีดี
ดอกหน่อยยังมีอีกเด้อพี่น้องเลย
ไป
เฮ้ยผึ่งอีตันออกหลายเนาะปีนี้เนาะ
แม่น เฮ็ดผึ่งอีตันเฮ็ดพอเนาะพี่เนี่ย
ออกหลาย เฮ็ดพอก็เก็บมาเด้มันมีดีมันทายอยู่ หันเฮ็ดพอก็ได้เด้อพี่น้อง
ท้าย
ว่าจะก่อนเบิ่งทาย อยู่ โอ้ยดอกนี่
เอาเก็บเรื่อยๆเนาะใหญ่เนาะ
สิเตรียมตายเด้อพี่น้องเลย
โอ้ยที่เต็มตาใหญ่กว่าเลย
ก็จะถุงในบ้าน
อุ้ย
ปัตตามา3หน่วยนมอีนิด ไป2ตาเลย คนได้เตรียม2ตาเลยเด้อ
พูด พูด
ไหน
เก็บเอาเก็บเอาพูดอยู่เทิงพูด เห็นหรือเปล่า
เห็น
นี่
โอ้ยเป็นหมูตัวนี้
พี่แม่นเบิดพี่
เออ ไม่ได้ถามบ่
โอ้เก็บเลย พอนี่ละ
มาว่านี่สิได้เบิดเนาะ
นี่เด้นุ่มๆ เด็กกำลังดอกงามเลย นุ่ม นุ่มพี่
เต็มตาแล้วบานี่ ใส่ถุงเอาบานี่พี่มาพี่ มาผมอินดี้เห็นเปิดให้แล้ว ของเพื่อนนี่ได้สองตา เอา
เหยียบ
เอา
จ้าบ่เห็นป่า มีว่าเอาดอกหนึ่ง
ขึ้นมากระมานนี่เนาะ นี่
รูปนี้ออกได้เนาะ
นั่นดิ
คุณดิ
นี่
ใช่ปะ ไหนบ่เห็น
เป็นตะแข็งอยู่
5 ท่านก็นี่สิ นิ่มอยู่เด้เอาบ่แม่น
นี่ดินี่
โอ้ย
นี่ต้องของเพิ่น
เออตัวนี้แข็ง
นั่นโอ้ย ตัวนั้นดิ
โอ้
เอาเลยไปเลย
ซ้ำนี่ใส่ได้เนาะเฮ็ดอันนี้ไปแกงจังซี่
โอ้ย
แขนเขาเลยได้นี่เนาะ
แม่น หาอีกบ่ โอ้
โอ้สิได้เนาะ
หุ่นสองดอกตัวนี้
นี่กระตายพี่น้อง
พุ่นเต็มกระตายายก่อนละพุ่น
เฮ็ดมันดอกใหญ่เนาะ
แม่น ต่อไปที่ได้ใส่ถุงในบัดนี้เนาะ Channel โอ้ยถอก
โอ้
หนุ่มอินดี้เพิ่นกลายไปเพิ่นบ่เห็น
ดอกเขียนเลยเนาะ
แม่น
พี่น้อง
พุ่น
ได้บ่นี่
โอ้ยได้
ได้บ่
เอาเลยเอา ยังสิบ่ได้
ปูนกระตาละ ขนาดเก็บก็ลูกได้นี่
แบ่งพี่แบ่งน้องกิน
นี่ดิ
ให้ป้าไปแกง
อุ้ย
อุ้ยนั่นยังเห็นเมืองทองที่ล่ะ
น่ะ
งาม
นี่เด้นี่เด้นี่นี่นี่
นั่นที่ล่ะอยู่ใต้ใบตอง
โอ้ตามหน่อยหน่อยผมบ่
ถุงมีบ่ล่ะถุงบาน
นี่อยู่ในกระเป๋าเจ้า
บ่เห็นง่ายเด้เห็นว่า
นี่นี่นี่
นั่นนั่นนั่น อุ้ย ดอกดำๆแน่ๆครับ พานให้
เอาเล็กหน่อยมันเก็บอยู่นี่ตัวละ เล็กหน่อยมันเก็บอยู่นี่มันเห็น
ฟาง
หลายหลาย
หลายหลาย <laughs> จักสิเอาตัวใด <laughs> เอาพี่น้อง หาน้ำกันหลุดน้ำกันเบิ่งมันนี่ หนุ่มอินดี้เพิ่นได้สองตาล่ะ ได้ก้อนนี่ได้ตาหนึ่ง เดี๋ยวเอา
อุ้ย แข็งแข็งเลยนี่ แข็งเลยนี่พี่น้องคนนะ ใจสูงเลยได้บาน
โอ้ย
นมอินดี้กับบ่เลือกกับตายได้บาน แม่ก็เต็มคือกัน
นี่เอาดอกนี้ก่อน งามเลย
แม่เอาเฮ็ดให้นางกลับหันกันเลย
ดอกอ่อนๆก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่มันสุกหลุนเลยเนาะนี่เด้แล้วมันจีก็มีนี่หน่อย
โอ้ยสิเดี๋ยวมันสิออกอีกคิ้วนี่เนาะ
แล้วมาเก็บอีกอยู่ โอ้ยเก็บหุ่มเดียวกับบ่ทันเบิดอยู่เด้อพี่น้อง
คักคักเนาะ
มาไปหาหมากเห็นอีก ข้างไหนบ่
อลังการเฮ็ดเพิงอีตัน เฮ็ดเพิงตะเตาพี่น้อง อุ้ยมาพ่อห่ม
ดอกนี้จะแบบไง
บ่แม่นพ่อดอก เคยเก็บเนาะพี่กายโอ้
โอ้ปีหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
บ่ได้มาเก็บหลายปีแล้วหุ่มนี่ เพราะว่าอันเฮ็ดทั้งเทิงมันก็มีหลายนะเนาะ
แม่น
เฮาบ่ได้มา
เพิ่นละบ่
มาเบิ่งในล่ะเห็ดผึ้งตับเต่า นมอินเดียเก็บไปสองตาพุ่นยายก่อนตาหนึ่งเลือกกับตา บ้านนี้ ยายก่อนกับสีบ่ ให้ลูกเอาเมื่อพี่น้องให้ลูกเอาเมื่อล่าง ให้ลูกเอาเมื่อก่อนเนี่ยนะให้ลูกเมื่อกลับบ้านก่อนเวลา2 โมงเลยยังเรื่องเหลือหลายอยู่ ยายก่อนกับสิไปหาเลาะเบิ่งเนาะเลาะเบิ่งเฮ็ดอีกนะพี่น้อง
แม่นรอมึงอีกจัก2-3 ชั่วโมงจังสิกลับเนาะ
แมน ไปรอเบิ่งอีกก่อนจ้ะพี่น้อง
ไป
ข้ามันออกเฮ็ดแนวอื่นอีกเนาะ
แม่น
ขึ้นเขาก่อนบานพี่น้อง ขึ้นเขาก่อน ไอ้ลูกเอาไปเมื่อไปล้าง เพราะว่าเขามาเลยพี่น้อง พอเฮ็ดผงแดงสองดอกจ้ะ โอ้หน่อยนึงจ้ะ ผงแดงปีนี้ออกบ่หลายจ้ะพี่น้อง สุปีนี้โอ้ยออกหลาย ล่างดอกพันใหญ่อยู่ ดอกพอดีแกงจ้ะ ต่อให้ดอกหมกจ้ะพี่น้อง สามจูมจ้ะ สองดอก เห็ดผึ้งแดงจ้ะ ผึ้งแดงรังแตกจ้ะ ดอกหกช่องจูมจ้ะ
โอ้ยงามเนาะบานนี่
งามเหี่ยวนะ นี่ดอกนึง เนาะขึ้นเขามาประมาณตัวนี้เนาะ
แม่น หลังจากมาแต่เก็บเห็ดผลตัดเนาะ
ให้ลูกเอาเฮ็ดเมื่ออะไรพี่น้อง
ผมแบบนี้
สองดอก ผึ้งแดงจ้ะ
แดงร่างแตก
ดอกงามๆนี่จ้ะพี่น้อง เห็ดองค์ป่านจ้ะ ฝรั่งเลยเนาะ
แม่น
เอาอยู่ว่าดอกหน่อย ไปจ้ะ
เอาไป
เก็บมืออื่น
โอ้งามเนาะ
แกงหวานแกงแซ่บด้วยนี่พี่น้อง มันออกบ่หลายเนาะ นี่ดิโอ้ย เอาใหม่มืออื่น
กำลังออก
ตัวได้ดอกน้อยเอาไว้ นี่ดิโอ้
นี่
เคลียร์ถือ นี่ดิ
นั่นเอาเก็บเอาโอ้ย ผู้อื่นสิพอดีเนาะ
อื่นที่ดอกงามนี่
มองได้เนี่ยค่อยเก็บเนี่ย
ทางลงเนี่ย
บ่
ไปอยู่บน
เก็บอีก
ต้นตับเต่าจ้ะพี่น้อง หามุงโฮมนี่กำลังเห็นดอกหนึ่งเนาะ
แม่น
มันเคยออกหลายจากโฮมนี่แต่ว่ากำลังเห็นดอกเดียว เห็นอีกละสองดอกเนาะ
แม่น
โฮมนี่ดอกงามๆเลยพี่น้องพุ่นนะ ตรงนี้พี่น้อง เฮ็ดเผิงตับเต่าพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันมัน ตรงนี้ล่ะ เท่าทีมแบบหลายเลย พุ่นพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะ ดำๆน่ะแม่นบ่ได้นี่พี่น้องพี่นะ พี่ พุ่น เดี๋ยวก่อนสิเก็บเหลือกเอาเหลือกเบิ่งอยู่ ตัวใดมันพอแกงได้ก็สิเอานะ หลายอีหลีเด้อพี่น้อง พุ่น อุ้ย เฮ็ดอีหยังพี่น้อง ของเขาหัวยองตัวนี้ เป็นเขาหัวยองจ้ะ อุ้ยดอกยังแข็งดีอยู่ นี่นะอุ้ย แต่ดอกใหญ่เลย ดอกเดียวก็ยังมีอยู่พี่น้อง เกียงได้เกียงได้ตรงนี้ อุ้ยได้อยู่บ่ตัวนี้โอ้บ่ได้พี่น้อง มันคือเสือ นี่ดอกนี้ นี่เครื่องนาห่อจ้ะ โอ้ยคือดอกงามจ้ะ เป็นอีตันจ้ะ โอ้ยดอกดำๆเนาะ
นี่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 เห็ดเพาะนี่
หาเห็ดเพาะได้บ้านี่
นี่ แมนเบิดได้แตกตุปุติปินี่
อ่อนขึ้นมันแก่
อ่อนแล้วเนาะนั่น
อ่อนไปจะกินดู
นั่น แตกตุปุ
นี่ดิแม่นบ่นี่
แมนแมนเบิดอัน
เอาเก็บติล่ะ
นี่นี่นี่
เก็บ
นี่ให้พี่น้องดูก่อน
นี่เอา เอามีดนี่มีดเก็บ
นี่
นี่จะมีดจ้ะ
แมนเบิดแมนเบิดนี่ เห็ดเพาะอ่อนแล้วเนาะ ปาดถือบางหันเคี่ยถือมันแตกขาวจุมพูเลย หลายตัวไปได้หมดนี่เห็ดเพาะเนาะ ให้ลูกเอาเหมือน
เดี๋ยวเมื่ออยู่ในบ่อหลุด
โอ้อยู่ในบ่อหลุดบ่
มันเอาบ่
ย่าง พี่ นี่นี่นี่
ใส่
นี่ นี่อุตุอุตินี่
ใส่
นี่แม่นเบิดอันนี้
มันเป็นตุ่มเนาะ
มันเป็นตุ่มนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่แม่นเบิดนี่
เก็บพอฝายได้พี่น้องนี่
นั่น
เก็บพอฝายแต่มันอ่อนอ่อนแสบอยู่เนาะ
แม่นนั่นเห็นบ่นี่แม่นเบิดอุตุอุตินี่ นั่น
อันแกมันจังบ่เป็นตะกินนี่อ่อนเป็นตะกินกำลังออก อันกำลังออกนี่ฟ้ามาหารถพี่น้องเฮ็ดพอฝาย อย่าให้มันเฒ่าเนาะ
แม่น
มันอ่อนนี่แสบคือกันนี่อ่อนดี นี่ดิ
แม่นเบิดอันนี้ อุปุปินี่ ยังมันเมินอยู่เลย
เออมันเมินแล้วมันอ่อนดีนี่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 เออ
นั่นโอ้ยอย่างที่ไรน่ะนั่น
สู้แน่บ่ได้เลยมันออก
มันแตกโลด
นี่ดินี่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 
ไหน
นั่นละ นั่นละยกเข้าไปดิล่ะ แม่นบ่เออ แม่นบ่ล่ะบ่
ที่ไร
พี่ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ นี่ขาวๆแม่น
นี่บ่
บ่แม่น
แม่นดอกลอยมัน
เอาหน่อยทุกผมไปนี่ดิ นี่ดิ
บ่
อืม ดิ
อืม
เห็นบ่นะ
นี่ บ่แม่น เบิดอันละ
พี่น้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะ เฮ็ดก็ให้ลูกเอาเมื่อเลยเนาะตาหนึ่งเนาะ
แม่น
นี่ก็เป็นเฮ็ดพอจ้ะพี่น้อง เฮ็ดพอฝายกับเฮ็ดพอหนังเนาะ
แม่น
เห็นว่าอันนี้ดอกใหญ่ๆนี่อ่อนเด้อนี่พี่น้องพุ่นนะ เฮ็ดพอฝายกำลังออกเลยพี่น้อง ผู้ใดหูมองหูไม้ก็มาเก็บเลยเนาะ
แม่น
ฝากมาเก็บเดี๋ยวมันแกงก็สิกินยากกินบ่แซ่บ
เนี่ยดอกกระเจียวบ่น่ะ
ตัวนี้ดอกกระเจียวตัวนี้ ยายกรลุกไปอัน ไปลวกกินกับป่น ดอกกระเจียวดอกกระเจียวปีจ้ะพี่น้องแซ่บคือกันเนาะ
แม่น
นี่หวานคือกันกำลังออกใหม่ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก กะเก็บเห็ดผงอีตันแน่เห็ดผงอีตันกะ มีหุ่มหนึ่งอันเฒ่าออกแบบได้พี่น้องยายกรให้บ่ได้ถ่ายถ่ายให้เบิ่งอยู่น้อยหนึ่งอันบ่ได้ถ่ายตอนเก็บนะมันเฒ่าแห้ง ก็ได้อยู่เนาะเรื่องโงกก็ สี่ห้าดอกเนาะ
แม่น
กะบ่ฮอดออกหลายเด้อพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ออกเป็นบางหุ่มบางส่วน แต่ว่าผู้ใดหูหุ่มเฮ็ดอันเพิงอีตันนั่นก็สิได้อยู่ดอก เอา คลิปนี้ก็สิ ลาพี่และน้องกลับบ้านนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพอกันไหมจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ